สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาไป พาไปปิ้งปลาหลดจ้า ฝนตกแบบนี้เราต้องหาเมนูที่ ที่ร้อนร้อนกินกับข้าวเหนียวจ้า นั่นก็คือปิ้งปลาหลดนานะจ๊ะ อันนี้เราก็สิหมักใส่เกลือแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใส่ซอสหอยนิดหน่อยเด้อจ้าเด้อ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่เหล็กย่างจ้า เพื่อที่จะปิ้งปลาหลดหอมหอมยั่วยั่วกินกับตำบักถั่วจ้า มีผู้ใดเคยกินปิ้งปลาหลดบ่จ้า เราสามารถ นอกจากเราสิเอาไปปิ้งแล้ว เราสามารถเอาไปต้มแซ่บก็ได้จ้า หรือว่าบางคนเพิ่นก็สิไปเฮ็ดปลาหลดแดดเดียวก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าวิธีนี้เราปิ้งกินจ้า เราก็สิจัดเรียงใส่เหล็กปิ้งเนาะจ้าเนาะ โตเล็กโตน้อย อันนี้ถุง อ่า ที่ย่างอยู่นี่เด้อจ้า อันนี้ถุงหนึ่งเด้อจ้าเด้อ หนึ่งถุงได้ประมาณซาวกว่าโตจ้า เนาะ ราคาแค่สองร้อยบาทจ้า พอเราเอาใส่เหล็กย่างแล้วเนาะจ้า เราก็สิไปย่างใส่ไฟอ่อนอ่อนนะจ้าเนาะ อันนี้ก็กำลังเรียงให้มันสวยงาม เวลาเราเรียงปลาหลดจ้า ระวังมันตกปล่องเนาะ พยายามแทรกโตเล็กโตน้อย แทรกระหว่างโตใหญ่มันเนาะจ้า แล้วก็เวลาปิด ปิด อ่า เหล็กปิ้ง ให้เอาเหล็กปิ้งนี่ อ่า คัดแน่นแน่นนะจ๊ะ มันจั่งบ่หลุดเนาะ เวลาเราพลิก เวลาเราย่างจั่งซี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยเตรียมตัวไปย่างกันจ้า เวลาเราหมักก็หมักไว้ อ่า บ่ต้องโดนแรงเด้อจ้า แป๊บหนึ่งเนาะก็เอามาย่างได้เลย เนี่ยจ้า พร้อมเอาไปปิ้งจ้า มาจ้า สิพาไปเบิ่งการปิ้งปลาหลดจ้าพี่น้อง เนี่ยไฟที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็เป็นไฟอ่อนอ่อนจ้า อันนี้ก็เริ่มย่างเลยจ้า ข้างไฟอ่อนอ่อนเนาะ อย่าใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรงมันก็จะไหม้ก่อนสุกเนาะจ้า อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนอ่อนนะจ๊ะ ย่างไปเรื่อยเรื่อยจ้า จนกว่าปลาหลดนาเรามันสิแห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ แล้วก็สุกเอามากินได้เลยจ้า